แรงรีบแพนเลยแม่ครั้งที่แล้วเล่นกู
สวัสดีครับ Multicamp นะครับ วันนี้มี Cold Steel มาแนะนำนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Recon TANTO นะครับ Recon เป็นรุ่น TANTO เป็นลักษณะของใบนะ อย่าสับสน รุ่นนี้นะครับทำที่ญี่ปุ่นเพื่อนๆถามหามาตัวเนี้ย ผมสั่งมา 3 เดือนเขาก็มันเป็นรอบผลิตของเขาอ่ะเดี๋ยวนี้เขาบริษัทเขาไม่ค่อยสต็อกนะ หมายความว่าไง หมายความว่ามีของคุณต้องซื้อเลย เพราะถ้าคุณไม่ซื้อคุณรออีก 3 เดือน 6 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กซันไมทำที่ญี่ปุ่น ก็มีลูกค้ามาสั่งเอาไว้ เดี๋ยวผมก็ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะครับ ราคา 6,700 บาท เหลืออีกเล่มหนึ่ง ส่วนเล่มที่เหลือคงตามมาอีกประมาณเดือนหน้านะครับ แกะมาให้ดูกันดีกว่า ตัวนี้ Made in Japan นะครับ คุณภาพดีมาก แต่ก็อย่างที่บอกราคาก็คงแพงอ่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่ของเขาดีใช้ได้จริง ออกมาตรงนี้ เป็นซามูไรสั้นนะครับ รุ่น Recon เหล็ก VG1 ซันไมตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวดูที่ฐานะเอ้ยจะชัดเลย
เห็นไหมเห็นไหม ไม่ค่อยมีที่ไหนนะ
อ่า
ตัวนี้ไม่ใช่ full tang นะ เป็นกัดก็ใบนะครับ ด้ามมันเป็นยาง แล้วก็ทำที่ญี่ปุ่น เหล็กหนามาก กี่มิลไม่รู้ 6-7 มิลมั้ง เดี๋ยววัดก่อน เพิ่งเคยเห็นกันนี่แหละ 6 มิลนะครับ หนามากๆเลย
ใบยาวเท่าไหร่วัดใบด้วยดิวัดใบวัดใบดิ
เป็นซามูไรสั้นนะ จริงๆ ไอไซส์ประมาณนี้มันใช้งานได้ทั่วๆไปอ่ะ 7 นิ้วนะครับ ใช้งานได้ทั่วๆไปก็คือเหมาะสำหรับตัดสำหรับเฉือนนะครับ
ซองเป็นอะไรครับ
นี่ก็เป็นซองไคเด็กมาอย่างนี้นะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆ ราคาก็โอเคนะ ผมว่ามันก็ไม่แพงอ่ะ จะเก็บทำไมอ่ะให้ดูกล่องกันก่อน นี่ร้านเราก็มีนะครับ พอสั่งก็ซื้อก็หากันมาได้ อ้าว ดูเรตติ้งกัน
เอาดูเรตติ้ง
มา เหล็กนะครับ VG1 ซันไมไอเหล็กซันไมเนี่ยมันเป็นเหล็กสูตรของญี่ปุ่นนะครับ จุดขายของเขาก็คือมันจะมีความคมและแข็งและแกร่งมากๆนะครับ ผมชอบไอเหล็กซันไมนี่มากเลย เอาไป 5 ดาวเลยนะครับ ลองไปใช้ดูแล้วกันมันคมมากๆเลย ด้ามจับเป็นยางนะครับ ก็คือมันกระชับมือดีนะ แต่ว่าบางทีเราดูมันอาจจะแบบเฮ้ยมันมูลค่ามันต่ำหรือเปล่าใช้ไปนานๆมันจะเหนียวมือไง ประมาณ 3 ดาวแล้วกัน ระบบการล็อกไม่มีใบตายก็เอาไป 5นะครับเต็มแม็กอยู่แล้ว
เต็มแม็ก
ความคุ้มค่าราคา 6,700 ได้ประมาณนี้เอาไป 5 ดาวเถอะนะครับทำที่ญี่ปุ่นด้วย ภาพรวมนะครับภาพรวมโอเคคือมันเป็นมีดที่เขาออกแบบมาให้ใช้งานไม่ได้เอาไว้เก็บเอาไว้สะสมอะไรมากมายนะครับภาพรวมถ้าหารกับเรื่องของตัวเงินกับคุณภาพเหล็ก ก็5ดาวเนาะไอตัวนี้ลองไปดูในวิดีโอของเขานะครับของ Cold Steel ที่เขาทำก็คือ มันสามารถ เสียบเข้าไปแล้วปีนเข้าไปเป็นบันไดได้เลยนะครับมันเป็นมีดทาง tactical เหมือนกันคือใช้เป็นคานในการดึงตัวขึ้นไปได้เลยโดยที่มันไม่หัก ลองไปดูในคลิป Cold Steel แล้วกันนะครับบางทีเขามีการ test อะไรที่มันโหดๆหน่อย ยี่ห้อนี้ไม่ต้องห่วงเลยราคาไม่แรงนะอ้าวมาดูช่องทางการติดต่อนิดนึง
มันซูมเข้าซูมออกกันหลายรอบวะ
ถ้าสนใจนะครับ ไปเป็นเพื่อนเราใน LINE ID LINE ของเรา MultiCamp2010 นะครับหรือดูวิดีโอย้อนหลังเข้าไปใน YouTube MultiCamp2010 นะครับมีช่องทางใหม่ Instagram MultiCamp2010 อะไรก็ได้พิมพ์ MultiCamp2010 เจอแน่นอนสักช่องหนึ่ง QR Code ก็มีนะครับสนใจก็มาติดต่อกันได้ ขอบคุณครับ ไม่เคยเห็นเนี่ยเพิ่งสั่งมา
แถมซองไข่เด็กดีว่ะ ชอบซองไข่เด็กกว่าซองไนลอนอีก